บอกก่อนนะว่าเพชรเนี่ยเป็นอะไรที่เค้กอะรู้สึกว่ามีเสน่ห์มากๆ เค้กเชื่อว่าคนทุกคนนะคะใส่ได้ ไม่ว่าจะเป็นผิวแบบไหนส่วนสูงเท่าไหร่สไตล์เป็นแบบไหนนะคะอัญมณีเพชรเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่ชอบเครื่องประดับที่มันวิบวับเล่นไฟนะเค้กบอกเลยเข้ากันทุกลุคลุคแรกนะคะ ข้อมือเครื่องประดับแรกเลยที่เค้กบอกเลยก็คือเทนนิสเข้าได้กับทุกลุคเลยก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นแบบคนสไตล์ไหนอะสร้อยข้อมือทรงเทนนิสนะแล้วยิ่งถ้าเป็นเพชรกลมนะคะ เข้าได้30 ตังค์เดี๋ยวลองใส่ให้ดู ทุกคนมาใกล้ๆ ตัวนี้นะคะ30 ตังค์ใส่มาประมาณนี้ ทีนี้มาดูแหวนนะต่างหูสร้อยข้อมือแล้วก็มาดูที่แหวนแหวนนะคะ ที่คนนิยมมากที่สุดตอนนี้ก็คือแหวนเพชรแถวรอบวงแบบนี้นะคะ ดูสิใส่ออกมาคือสวยเก๋ ถ้าจะให้เท่นิดนึงนะคะ ก็ match นี่เลยแหวนเพชรชูนะคะ เข้าไปนี่เป็น feel ประมาณนี้นะคะ ดูสิ แล้วต่างหู ให้เสริมนะคะ จะให้เสริมจี้เพชรเม็ดเดียว แต่ว่าจี้เพชรเม็ดเดียวเนี่ยเราอุบไปนิดนึง เพราะว่าเดือนหน้าแอบกระซิบ
สวยมากเลยนะคะ
เคสเปิดโปรรอบที่แล้วไปสองเส้นใช่ไหม จะบอกว่าผลตอบรับดีมากเดือนหน้านะคะ request บอกว่าเดือนหน้าทั้งเดือนเนี่ยขอโปรสร้อยจี้เพชรเม็ดเดียวหนังดีนะคะพร้อมใบ cer IGI รีบพุ่งตัวมาที่สาขาเพราะมันหนาเป๊ะปังมากๆเดี๋ยวเรามาซูมดูให้ดู